หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำเลเซอร์มันดีกว่าแว็กยังไงถูกต้องไหมคะ อธิบายอย่างนี้ว่าแปลกมากเป็นประสบการณ์ทำเลเซอร์ที่แบบเปลี่ยนความกลัวเปลี่ยนความช็อตเปลี่ยนความอะไรไปได้เลย ฮัลโหลทุกคนค่ะขวัญนะคะ วันนี้เราจะไปเสริมสวยกันอีกแล้ว เราจะมาพูดคุยในเรื่องของขนกันค่ะ ขนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนรักแร้ขนขาขนแขนขนอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เราเป็นผู้หญิงเนาะจะให้มีเยอะเยอะมากมายเกินไปดกดำมากกว่าผู้ชายมันก็ไม่ได้ถูกไหมนี้นะคะขวัญก็เลยจะพาทุกคนมาหาตัวช่วยดีๆในการทำกำจัดขนกันคือส่วนตัวขวัญเป็นคนที่ไม่ได้ขนเยอะอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ก็ต้อง ดูแลกันด้วยเพราะว่าเวลาเราทาครีมแล้วมันแบบติดขนบ้างเล็กน้อยมันก็ไม่ค่อย work ไงวันนี้ก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวจะมากำจัดน้องออกกันเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะทำเป็นโปรแกรมอะไรค่ะ ขวัญอยู่ที่ Lively Clinic ค่ะ แต่ว่าไม่ได้จะมาฉีดหน้าหรือไม่ได้จะมาแบบแต่งเติมหน้าแต่อย่างไรวันนี้นะคะ เราจะมาเลเซอร์ขนกันค่ะ ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ที่ Lively เขามีบริการแบบเลเซอร์ขนแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบขนแขนขนรักแร้แบบอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่บิกินี่ Brazilian Brazilian ใช่ ตอนนี้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ได้ทั้งตัวไปเลยก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเครื่องที่ Lively เอามาใช้เนี่ยจะเป็นอะไร แต่ว่ามิ้นท์กระซิบบอกขวัญมาว่าไม่เจ็บเลย แล้วก็แบบดีมาก work มาก ก็เลยต้องมาลองไง เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนไปลองกัน ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบขนกวนจงกวนใจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เครื่องค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือเครื่องเรียกว่าอะไรคะ
เป็นเครื่องไดโอดนะคะ
อะไรนะคะ
ไดโอด
ไดโอดตัวนี้นะคะจะมีชื่อเครื่องว่าไดโอดเลเซอร์ 808 NM ค่ะ ตัวนี้เขาจะสามารถกำจัดได้ถึงรากขนเลยนะ คือเราสามารถเลือกได้ว่าขนเราเป็นลักษณะไหน นี่เห็นไหมคะ นี่ความเข้มสี ลักษณะสีผิวต่างๆนานานะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นพลังงานความร้อนเนี่ยจะไปทำลายเส้นขน เลเซอร์ชนิดนี้นะคะ จะเจาะจงกับเม็ดสีในรากขนเลย ไม่ทำให้ผิวหนังข้างเคียงเนี่ยเกิดรอยไหม้ แล้วก็ตัวนี้จะมี cooling gel หล่อเลี้ยงตอนที่เราทำด้วยตอนแรกที่เราลงไปนะคะ ให้ดูหัวหน่อย นี่ตัวหัวจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะพลังงานของเขาตรงนี้มันจะถูกส่งตรงไปที่ชั้นผิวเลยสู่รากขนเลยนะคะ แล้วก็จะไปทำงานกับพวกเซลล์สร้างเม็ดสีในรากขน หรือว่าเมลาโนไซต์นะคะ จะดูดซับพลังงาน แล้วก็เปลี่ยนความร้อนไปทำลายรากขนของเรานั่นเอง เดี๋ยวขวัญต้องทำการเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเริ่มทำกันเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากการทำรักแร้ก่อนเนาะ เครื่องนี้เวลายิงครั้งหนึ่งก็คือจะเว้นไปประมาณ 3-4 สัปดาห์ถึงจะกลับมายิงอีกรอบหนึ่งนะคะ ภาพมันอาจจะไม่ได้แบบสวยงามมากนะทุกคน นี่พยายามแบบทำให้สวยที่สุดแล้วนะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำเลเซอร์มันดีกว่าแว็กยังไงถูกต้องไหมคะ อธิบายอย่างนี้ว่าเวลาเราแว็กอะลองสังเกตดูอย่างแว็กคิ้วก็ได้แป๊บหนึ่งขนมันจะขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็จะบางทีจะขึ้นมาเยอะกว่าเดิมอีก แต่การทำเลเซอร์อะมันคือการเหมือนไปทำให้ขนอะมันบางลงเส้นเล็กลง แล้วเวลาที่น้องจะขึ้นมาเนี่ยจะขึ้นมาน้อย แล้วขึ้นเส้นมันจะอ่อนมันจะไม่แข็งเหมือนแบบเราแว็กอะนี่ก็เป็นข้อดีของการทำเลเซอร์ ราคาอาจจะแพงกว่าแต่ความถี่ในการทำมันน้อยกว่า แล้วมันอยู่ได้ในระยะเวลาที่แบบนานกว่า เพราะฉะนั้นแล้วการทำเลเซอร์ก็เลยมีความน่าสนใจมากกว่าการทำแว็กนะคะ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าเลเซอร์บางที่ก็จะมีแบบอะไรอะ แยกใช่ไหมคะ มันมีหลายอย่างมาก การทำเครื่องที่ทำเลเซอร์อะ มันจะมีทั้งเครื่องที่ทำแล้วขนมันช็อต ขนขึ้นใหม่มันคุด มันมีเยอะมากๆ แต่อันเนี้ยของ Lively Clinic อะ เขาจะเป็นเครื่องที่แบบ เป็นเนี่ยลักษณะนี้เลย อ่ะ อันนี้เราเริ่มกันแล้วนะคะ อันนี้ทาเป็นเจลก่อนเนาะ
ใช่ค่ะเป็นเจลเย็นค่ะ
เย็นมากเลยทุกคน นี่ คือเรากำลังทำอยู่นะทุกคน ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะ คือหลายๆคนที่แบบเคยไปยิงเลเซอร์แล้วมันจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดร้อนๆแบบตกใจอะ เคยใช่ป่ะ แต่อันนี้ไม่เป็นอะ อันนี้เหมือนเราทำทรีทเมนต์อะไรบางอย่างอยู่ที่บริเวณผิว ไม่รู้สึกจี๊ดอะไรเลยอะ สบายเก๋ เมื่อกี้เราทำแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ไม่ได้แบบเจ็บหรืออะไรเลยอย่างที่เห็นว่าหัวเครื่องมันจะเย็นๆเย็นๆใช่ไหมคะ คือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะปล่อยพลังงานความร้อนแต่เราอ่ะจะมีเจลเย็นที่มันช่วยแบบทำให้ลดการระคายเคืองการร้อนอ่ะอยู่ มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแสบอะไรเลย ปกติที่ขวัญเคยทำเลเซอร์ แต่ก่อนนะคะ มันจะเป็นเครื่องแบบยิงแล้วจึ๊ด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 แล้วมันจะมีกลิ่นไหม้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนั้นก็ไม่เป็นขนคุดเหมือนกัน แต่มันก็รู้สึกว่าร้อนจังอะไรอย่างเงี้ย ทำได้เลยนะคะ ถ้าอันนั้นน่ะขวัญก็รู้สึกว่ามันอาจจะแบบดูร้อนไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเขาไม่ได้ขึ้นเป็นคุดหรืออะไรนะที่เคยรีวิวไป แต่ตัวเนี้ยไม่เคยเจอเหมือนกัน การทำเลเซอร์ที่แบบใช้เจลแล้วก็แบบยิงเหมือนเราทำทรีทเมนต์อยู่อ่ะ work มากเลยทุกคนสบายชิลแบบชิลมากเลย แล้วใช้เวลาแบบไม่นานแป๊บเดียวเองอ่ะ แล้วเขาสามารถเลือกได้ว่า ขนาดเส้นขนของเราหนาแค่ไหน สีผิวของเราเป็นยังไง คือเลือกให้มันเหมาะกับตัวเราอ่ะ เพื่อจะได้ยิงมาให้มันแบบเห็นผลแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะ เครื่องนี้ไดอะไรนะลืมละ ไดโกะ เครื่องไดโกะนะคะ ไดโกะ
โอะค่ะ
ไดโอ <laughs> สำหรับเครื่องไดโอนะคะ ของ Lively Clinic ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ สำหรับการทำเลเซอร์เครื่องไดโอเครื่องนี้นะขวัญจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยทำเลเซอร์แล้วรู้สึกชิลขนาดนี้เลย เพราะว่าปกติที่ทำอ่ะ มันจะแบบมีร้อนๆแบบช็อตตึ๊ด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 นิดนึงแล้วมันจะมีกลิ่นไหม้ออกมาแต่เนี้ยคือไม่มีเลยมันจะแบบตึ๊ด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 สบายเหมือนเราแบบนวดหน้าอยู่อ่ะคือแบบชิลมากนะคะทุกคนแล้วก็ตัวเนี้ยสามารถทำได้ทั้งสองสาขาเลยนะที่ฮาบิโตะก็ได้ที่พร้อมพงษ์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ไปลองทำกันดูเนาะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ add ไลน์นะคะ add ไลน์บี้คลินิกไปสอบถามรายละเอียดหรือว่าโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่ะวันนี้ก็ไปแล้วสำหรับ คลิปรีวิวเรื่องการกำจัดขนของเรา จริงๆแล้วเรื่องขนเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามมันนะ ยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยปล่อยให้แบบ ไม่มีความเรียบเนียนรุงรังอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคน มันคือความสะอาดแล้วมันก็คือแบบ อะไรแบบเสน่ห์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าเราปล่อยให้ขนไข่ขนขาเยอะๆดกดำอะไรขนาดนี้ก็ไม่ไหวเนาะ ประมาณนี้วันนี้ก็ไปแล้ว อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ